สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนกยูงหลานลุงพลนะคะ วันนี้ก็เป็นบรรยากาศเกือบจะเที่ยงแล้วเนาะแต่ก็ยังไม่เที่ยงหรอกประมาณสิบ สิบโมง สิบโมง เกือบจะสิบเอ็ดละ ก็วันนี้นะคะ นกจะมาพูดประเด็นที่หลายๆคนพี่พี่ เอฟ ซี หลายๆคนคอมเมนต์เข้ามานะคะว่า นกยูงจะกลับกกอกไปหาลุงกับป้าเมื่อไหร่นะคะ ก็ อยากจะพูดนะตอนนี้เลยเนาะว่า ตั้งแต่ที่นกเดินออกมาจากกกอกนะคะ จากบ้านลุงนั่นเอง แล้วก็มาอยู่นครพนมที่บ้านตัวเองนะคะ ก็มาตั้งแต่ตอน สงกรานต์เนาะแล้วก็ไม่ได้กลับไปอีกนะคะ อาจจะเพราะว่าหลายๆเหตุผลนะคะ แต่เหตุผลหลักๆเลยก็คือ มาขายของอยู่ที่บ้านนะคะ แล้วก็มาอยู่เป็นเพื่อนแม่เนาะแล้วอีกอย่างก็คือแม่มาอยู่บ้านแล้วนกก็เลยแบบจำเป็นต้องมาอยู่ที่บ้านก่อน มาขายของออนไลน์ เสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ย ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับที่สนับสนุนนกเข้ามานะคะ ก็อยากให้จะสนับสนุนกันไปเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ก็ตอนนี้ก็ ยังไม่ลงตัวสักเท่าไหร่ค่ะ เพราะว่า เหมือนแบบยังไม่คงที่แล้วอีกอย่างเนาะเวลาไลฟ์สดเนาะก็คนดูน้อยมาก บางทีนกก็ท้อ แต่เจ็ดสิบแปดสิบเก้าสิบคนเนี่ยก็คือแบบ น่าจะเป็นแบบ เอฟ ซี ที่แบบคอยดูนกตลอดอะไรเงี้ยก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งไลฟ์สดหรือคลิปก็ขอบคุณมากๆนะคะ แต่ก่อนนกแบบเคยนกก็น้อยนะ แต่ก่อนนกแบบขึ้นไลฟ์สดแบบโอ้พันกว่าพันอย่างมากก็ห้าหกร้อยอะไรอย่างเงี้ย ถ้าน้อยสุดก็ห้าหกร้อยไม่เคยแบบไม่เคยแบบหลักสิบทุกเอ่อติดกันเกือบทุกวันขนาดนี้ ปกติ อย่างมากถ้าเราอยู่กกอกถ้าเราขึ้นช้าทีหลัง ทีหลังอะไรอย่างเงี้ย อย่างมากก็จะหลักสิบถูกไหมคะ แต่พอมาอยู่เนี้ยเรามาอยู่คนเดียวแต่กลับแบบ เฮ้ยไม่มีพี่พี่ เอฟ ซี มา ติดตามเลยเราบ้างหรอแบบไม่มาดูเราบ้างหรอทั้งทั้งที่ผู้ติดตามเราก็ต้องเจ็ดหมื่นเลยนะทำไมมีคนดูแค่เจ็ดสิบแปดสิบคนเองอะไรอย่างเงี้ย บางทีนกก็นอยนอยแล้วก็ เหนื่อย ไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไง แต่ก็สู้ค่ะ นกก็สู้ต่อไปเนาะ ก็ทำคอนเทนต์อะไรที่มันแตกต่างบ้าง ถ่ายตัวเองบ้าง อ่านข่าวบ้างนะคะ ถ่ายนู่นนี่นั่นบ้าง ชีวิตประจำวัน บางทีก็แบบกินข้าวกับครอบครัวบ้างนะคะ หรือไม่ก็เป็นคอนเทนต์ถ้านกไปรังสิตเนี่ยก็จะเป็นคอนเทนต์กินแล้วก็ อ่า เปิดพัสดุหรือไม่ก็ ทำคลิปพูดนู่นนี่นั่นอะไรไปอย่างเงี้ยค่ะ อืม เออวกมาที่ วกมาที่อ่าเรื่องว่านกยูงจะกลับไปหาลุงกับป้าไหม อย่างตอนนี้นะคะ ก็เป็นช่วงโควิดเนาะ แล้วเป็นโควิดที่รุนแรงครั้งนี้ทั้ง ครั้งนี้รู้สึกว่าจะมาแบบ หนักหน่อย ก็เลยยังไม่มี plan นะคะ ยังไม่มี plan ที่ว่าจะไปกกอกเนาะ ก็ณตอนนี้นะคะยังไม่มี plan ที่จะไปกกอก เพราะว่า ต้องดูแลตัวเองก่อนไม่ว่าทั้งลุงทั้งป้าแล้วก็นกด้วยเนาะก็ต้อง save ตัวเองนะคะ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเชื้ออันเนี้ยมันแบบ มันยังไง เพราะเราไม่ได้เห็นเป็นตัว ของ <laughs> ไวรัสนั้นนะคะ เราก็ต้องระมัดระวังเนาะไม่ว่าจะเป็นใส่แมสล้างมือให้สะอาดล้างแอลกอฮอล์พกเจลอะไรอย่างงี้ก็ว่ากันไปเนาะเพราะว่าตามมาตรการหรืออยู่ในบ้านปลอดภัยสุดละบางที ไวรัสอย่างเงี้ย มันก็ไม่แน่ไม่นอนเนาะขนาดบางคนอยู่ในบ้านยังเป็นเลย ก็มีนะคะ เราก็ต้องดูแลตัวเอง ดูแลสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงนะคะ เราจะได้มีภูมิคุ้มกันที่ดีแล้วก็แข็งแรงเนาะณตอนนี้นกก็ยังไม่คิดที่จะไปหาลุงกับป้านะคะ เพราะว่าสถานการณ์โควิดด้วยนะ คะก็อยากให้พี่ๆ เอฟ ซี เข้าใจเนาะแล้วก็ติดตามนกด้วยนะคะ เข้ามาดูคลิปนกด้วยเด้อ ช่วงนี้คลิปนกแบบสองสามวันมานี่หลักร้อยเลยนกแบบเฟลมากเลย นกทำอะไรไม่ถูกหรือเปล่าหรือว่า หรือว่าอะไรยังไงทำไมคนดูน้อยจังเลย อะไรอย่างเงี้ย คือ fail ค่ะ fail มาก เป็นอาการแบบ fail อะ fail สุดๆ แล้วนี่นกก็ไม่ได้ขายของมาสองวันแล้วเนาะก็วันนี้ก็เป็นอีกวัน อาจจะได้ขายตอนกลางคืนแหละ แล้วอีกอย่างก็พักเสียงแล้วดูดูลำเสียงเลยว่าอยากจะซื้อไมค์อยู่แต่ขออีกสักพักนะคะ เดี๋ยวดู ไปดูไมค์จะได้ไม่ต้องตะเบนเสียงตัวเองมาก แล้วดูเสียงนกตอนนี้แบบ เสียงหรืออะไรก็ไม่รู้ <laughs> นะคะ ก็อย่าลืมเข้ามาอุดหนุนนกได้เด้อผ้ามัดย้อมคามเสื้อก็ยังอีกเยอะนะคะ ยังเหลืออีกเยอะนะ นกก็เศร้าค่ะทุกคนแบบ ไม่รู้จะทำยังไง ให้แบบ อืม คนแบบ เข้ามาดูคลิปเราเหมือนเดิม อย่างมากแบบหลักพัน สองพัน สามพัน ก็ยังดี อันนี้หลักร้อยแบบนกเฟลมากเลยนะคะ แบบ ไม่เคยเจอแบบหลักร้อยเยอะหลายคลิปขนาดนี้แบบทั้งหลักร้อยอะไรเงี้ย แต่หลักพันหนูยังพอเข้าใจนะ หลักพัน หลักหมื่น โอเคอะไรเงี้ย คือแบบหนูก็ ทำถ่ายทำชีวิตของตัวเอง ว่าวันวันหนึ่งทำอะไร ปู่ย่าทำอะไรอะไรเงี้ย อืม เนาะ ก็ ทุกคนก็น่าจะเจอกันหมดแหละเนาะมันจะมีวันที่เรา ลงขึ้นวันที่ลงก็จะน้อยหน่อยวันที่มันขึ้นเราก็ดีใจแต่พอวันที่มันลง มันก็น้อยๆอะค่ะทุกคนแบบ ไม่มีกำลังใจเอาซะเลย <laughs> ไม่มีกำลังใจ แบบ พี่พี เอฟ ซี ก็ไม่รู้ว่าหายไปไหนกันหมด แล้วก็อีกอย่างอาจจะเป็นเพราะว่าคอนเทนต์นกอาจจะไม่ดีก็ได้อะไรเงี้ย อีกอย่างหนึ่งเราก็ต้องคิดในทางที่ดีว่าอาจจะเป็นเพราะว่าคอนเทนต์เราไม่ดีหรือเปล่าอะไรเงี้ย พี่พี เอฟ ซี ก็เลยไม่เข้ามาดู หรือว่าเป็นเพราะว่าเราไม่ได้อยู่ที่บ้านลุงแล้ว ก็พี่พี เอฟ ซี ก็ไม่เข้ามาดูไม่สนใจอะไรเงี้ย อาจจะส่วนหนึ่งเนาะอาจจะส่วนหนึ่งอาจจะเพราะว่า เราไม่ได้อยู่บ้านลุงกับป้าแล้วอะไรเงี้ยเพราะว่าหลักๆเลยก็คือ เอฟ ซี ลุงกับป้าเนาะเฮ้ยแบบอยากเห็นลุงกับป้าอะไรเงี้ยอาจจะแบบน้อยที่จะอยากเห็นเราอะไรอย่างนี้นะคะก็ <sighs> ไม่เป็นไรค่ะสู้ต่อไปนกก็จะสู้ต่อไปเนาะ แล้วนี่ก็อยากให้พี่ๆเข้าใจนะคะว่าช่วงนี้ที่ยังไม่ได้ไปก็เพราะว่ายังเป็นอ่าโควิดเนาะยังแบบ ยังเป็นสถานการณ์โควิดแบบนี้อยู่เราอยู่แบบแบบนี้ตอนนี้ห่างๆกันก่อนดีกว่าเพราะว่าถ้าเราไปตอนนี้ไปอยู่กันเยอะๆหรือว่าไปเจอคนเยอะๆมันก็อาจจะมีสุ่มเสี่ยงอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ อยู่แบบนี้ก่อนอยู่ที่บ้านเราก่อน อยู่บ้านเราก็เงียบสงบดีนะคะพอไปนู่นก็คนเยอะเนาะมันก็ต่างกัน บรรยากาศอะไรมันก็ต่างกันนะคะความรู้สึกอะไรมันก็ต่างกันนะคะอันนี้เป็นความส่วนตัวของที่นกคิดนะที่นกคิดนะคะตั้งแต่วันที่นกออกมาจากกกอก แต่ว่าไม่ได้ลาแบบ พวกพี่ๆป้าๆน้าๆที่อยู่ในกกอกเลยเพราะว่าตอนนั้นนกก็คิดว่าแค่มาช่วงเทศกาลมาไหว้ปู่กับย่าที่บ้านนครพนมเฉยๆก็ไม่คิดว่า จะไม่ได้กลับไปแล้วอะไรอย่างนี้นะคะก็เดี๋ยวถ้าโควิดหายนะคะถ้าโควิดซากว่านี้ก็อาจจะได้กลับไปที่กกอกเนาะแล้วก็ถ้ามันลงตัวถ้าแบบกิจการที่นกทำแบบ ที่นกขายของอะไรอย่างเงี้ยถ้ามันไปได้ดีหรือว่ามันไปได้สวยอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะได้มีได้แวะไปหาลุงกับป้านะคะก็อาจจะไม่ได้ไปอยู่นู่นเลยแต่ว่าเพราะว่าหลักๆนกก็ต้องมาอยู่ที่บ้านอยู่แล้วอาจจะไปเที่ยวไปเที่ยวมาแต่หลักๆตอนนี้ที่มีปัญหาก็คือนกยังขับรถกระบะไม่เป็นนะคะแต่ที่เป็นรถเกียร์ออโต้โอเคนกขับได้แล้วแต่ที่เป็นเกียร์กระปุกนกยังขับไม่ได้นะคะก็ต้องต้องยังได้ฝึกค่ะยังได้ฝึกเนาะก็รอโควิดซาค่ะพอโควิดซาอะไรก็น่าจะดีขึ้นกว่านี้นะคะ โอเคเนาะยังไงก็เป็นกำลังใจให้นกด้วยนะคะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่มาพูดนะคะมาตอบในประเด็นที่พี่ๆ เอฟ ซี สงสัยนะคะก็ไม่มีอะไรนะคะก็รอให้น้องโควิดซาก่อนนะคะหรือดีขึ้นกว่านี้นะคะก็อาจจะได้แวะเวียนไปหาลุงกับป้านะคะ โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้นกด้วยนะคะที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปนะคะเวลานกไลฟ์สดหรือว่าลงคลิปนะคะยังไงก็เป็นกำลังใจให้นกด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย ยังไงก็คอมเมนต์กันเข้ามาเยอะๆนะคะ